Handa mayaṃ pañca abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se.
Jarādhammomhi เรามีความแก่เป็นธรรมดา Jaraṃ anatīto ล่วงความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา Byādhiṃ anatīto ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi เรามีความตายเป็นธรรมดา Maraṇaṃ anatīto ล่วงความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo เราละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน Kammadāyādo เป็นผู้รับผลของกรรม Kammayoni เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด Kammabandhu เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ Kammapaṭisaraṇo เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi จะทำกรรมอันใดไว้ Kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ดีหรือชั่ว Tassa dāyādo bhavissāmi จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองๆ อย่างนี้แล